ดวงของชาวลัคนาราศีเมษนะครับในเดือนพฤษภาคม 2567 นะครับ ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับที่มีอยู่มันจะผ่านพ้นไปได้ ด้วยเวลาของมันเองนะครับ ไปเร่งรีบเร่งรัดอะไรไม่ได้นะอันนี้คือ ก็ต้องใจเย็นๆนะครับสำหรับปัญหาต่างๆที่มันมีนะ6ดาบในที่นี้หมายถึงว่าถ้าเกิดคุณทำธุรกิจ พวกร้านอาหารล่องแพ อย่างเงี้ยนะครับห้องเช่าหอพัก ขายน้ำ ขายกาแฟ ขายเครื่องดื่มแบบนี้ โอเคทำได้นะครับธุรกิจเหล่านี้ จะส่งผลกำไรให้คุณ นะครับชาวลัคนาราศีเมษนะมีปัญหาในเรื่องเสน่ห์แรงเกินไปนะครับ มีคนมาชอบเยอะ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับสำหรับคนโสดไม่มีปัญหานะ แต่ถ้าคนมีคู่นี่คือ งานเข้าเลยนะครับมันจะมีเกณฑ์เป็นรักสามเศร้า สำหรับคนโสดนี่คือก็ต้องดูดีๆ คนที่เข้ามาเนี่ยนะครับ หนึ่งถ้วยนะครับ เจอคนที่ถูกใจแน่นอนในเรื่องของความรักนะครับ ก็อย่างใครที่เคยทำร้านอาหารอยู่ อันนี้ก็ทำได้นะครับธุรกิจเหล่านี้คือสร้างรายได้ให้คุณนะเดือนพฤษภาคมนะครับ เมษา พฤษภามาเนี่ยคือมันอากาศมันร้อนนะครับเครื่องดื่มจะขายดี จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนใครที่มี รีสอร์ทห้องเช่าหอพักอยู่แหล่งท่องเที่ยวต่างๆนี่นะ นี่คือช่วง high season เลยนะครับ ช่วงปลายเดือนก็ดูแลสุขภาพให้ดีๆหน่อยนะเนี่ยได้10ดาบนะครับ สุขภาพร่างกาย โดยเฉพาะหลังจะไม่ค่อยดีนะครับปวดหลังบ่อยพวกกระดูกด้วยอย่างนี้ใครเป็น อาการเหล่านี้อยู่ต้องระวังนะครับหนักสุดก็คือผ่าตัด อันนี้ก็ต้องระวัง นะครับ ขายเหล้าขายสุราขายได้นะเครื่องดื่มนะดีวิวเนี่ย ใครทำพวก อะไรที่มันเทาๆอยู่นะ อันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับก็ยังไปได้อยู่ นะขายหวยปล่อยเงิน อย่างเงี้ยหรือไม่ก็เปิดผับ กลางคืนก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้คือ ร้าน ขายเครื่องดื่มเนี่ย จะขายดีนะครับ จะเกิดในช่วงนี้ช่วงไฮซีซั่นนี่แหละนะครับตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆส่วนสภาวะด้านอารมณ์ก็ต้องระวังหน่อยนะครับหงุดหงิดง่ายในช่วงเวลานี้อาจจะมีปัญหาสะสมมาตั้งแต่ เดือนที่แล้วอย่างเงี้ย ก็ต้อง ลองระงับจิตใจให้ดีๆนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะ อย่าลืมนะครับว่า นี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ทายว่าดี ก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้าย ก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับ มันเป็นปกติของการทำนายนะครับว่ามันต้องมีเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีด้วย นะครับ อะไรที่มันดีๆเนี่ย ก็ขอให้ซึมซับเข้าไป ส่วนเรื่องไม่ดี นะครับก็ไม่ต้องไปจำใส่ใจนะ เอาไว้เป็นข้อคิดเตือนสติตัวเองจะได้ไม่ประมาทนะครับ